สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK kpop นะครับช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็มาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง stage show ครั้งแรกนะครับของ GOT หรือว่า Got the Beat นั่นเองนะครับ Girl Group Rookie น้องใหม่จากโปรเจกต์พิเศษ Girls on Top ของ SM Entertainment นะครับและก็ได้มีการทำการแสดงครั้งแรกเนี่ยในคอนเสิร์ต SMTOWN Live at KWANGYA นะครับซึ่งเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ฟรีนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปรับชมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับวง Got the Beat นี่นะครับก็ได้มีการบอกมาล่วงหน้าแล้วว่าจะมีโชว์แรกนะครับเป็นโชว์พิเศษมากๆเลยเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก่อนที่จะมีการปล่อยเพลงออกมาต่อไปในวันที่ 3 มกราคมนะครับและในตอนนี้นะครับโชว์แรกของสาวๆ Got the Beat เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยเพลงที่มีชื่อว่า Step Back นะครับซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของ Got the Beat นั่นเองเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มีจังหวะหนักแน่นดุดันและสาวๆเนี่ยก็ได้โชว์พลังและความสามารถกันได้อย่างเต็มที่ในเพลงนี้เลยนะครับสมกับที่ SM เนี่ยได้มีการออกมา spoil ไว้นะครับเกี่ยวกับเพลง title หรือว่าเพลงเดบิวต์ของ Got the Beat นั่นเองหลังจากโชว์นี้ได้มีการขึ้น stage ในคอนเสิร์ตนะครับชาวเน็ตเนี่ยแล้วก็แฟนๆของ SM Stan ทั้งหลายนะครับก็ได้มีการหวีดกันหนักมากๆเลยจนตอนนี้เนี่ยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็มีคนพูดถึงกันเยอะสุดๆนะครับแถมยังทำเอาแฮชแท็กอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Got the Beat เนี่ยแห่กันขึ้นเทรนด์ทวิตตามมาด้วยนะครับมากมายเลยทีเดียวทั้งแฮชแท็กแทยอนนะครับแฮชแท็ก Red Velvet แฮชแท็ก aespa แฮชแท็ก HYOYEON แฮชแท็ก Girl Generation หรือแม้แต่กระทั่งชื่อเพลงอย่าง Step Back นะครับก็ได้มีการพูดถึงจนติดเทรนด์ทวิตขึ้นมามากมายเลยทีเดียวหลังจากโชว์นี้นะครับออกมาเนี่ยแฟนๆที่เฝ้ารอสาวๆ rookie วงนี้อยู่ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงแล้วก็โชว์เนี่ยกันเยอะมากมายเลยทั้งชาวโลกนะครับที่ได้มีการพูดถึงแล้วก็รวมถึงชาวกวางยานเนี่ยก็น่าจะมีการพูดถึงเช่นกันนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับเราก็จะยกคอมเมนต์ของชาวโลกเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ติดตามข่าวสารใดๆจากทางชาวกวางยาเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยก็เดินทางกันทางค่ายนะครับไปจัดกันที่กวางยาเลยสำหรับคอมเมนต์ของชาวโลกนะครับก็ได้มีการคอมเมนต์กันว่าวงนี้ได้รวมทุกอย่างไว้หมดแล้วทั้ง vocal ขั้นเทพ main dance ขั้นเทพแรปเปอร์ขั้นเทพและ visual ขั้นเทพวงนี้คือ Got the Beat อีกคนหนึ่งนะครับได้คอมเมนต์ว่า high note ดีมากๆแทยอนเวนดี้และวินเทอร์กับ vocal ที่ยอดเยี่ยมแม้แต่ซึลกิเองก็ทำได้ดีมากๆเลยส่วนคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้บอกไว้ว่านี่เป็นวงที่รวมที่สุดของทุก gen มาเลย SM เก่งมากๆที่ทำออกมาได้ดีแบบนี้อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้ชื่นชมโบอาว่าโบอาซอนเบนิมเข้ากับน้องๆได้ดีและก็กลมกลืนมากๆฉันคิดว่าพี่หน้าเด็กและยังเจ๋งมากๆส่วนในคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีการพูดถึงสองสาว aespa นะครับไม่แน่ใจว่าคนนี้เนี่ยเป็นชาวกวางยาหรือว่าเป็นชาวโลกนะครับถึงได้มีการคอมเมนต์ชื่นชมสองสาววัยรุ่นจากกวางยานะครับโดยมีการคอมเมนต์ไว้ว่าน้องใหม่ของค่ายทั้งสองสาวทำได้ดีมากๆเมื่ออยู่กับรุ่นพี่ระดับตำนานสมแล้วที่เป็นตัวแทนจาก aespa เรียกได้ว่าการตอบรับจากแฟนๆเนี่ยดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่หลายๆคนก็มีความกังวลเรื่องเพลง วันนี้เนี่ยก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าเพลงดีแล้วก็มีท่อนให้แต่ละคนเนี่ยได้โชว์ของกันเน้นๆเลยสำหรับเรานะครับเรารู้สึกว้าวมากๆในครั้งแรกที่ได้ฟังแล้วก็ได้ดูโชว์นะครับตอนแรกเนี่ยก็แอบงงแล้วก็กังวลอยู่หน่อยๆนะครับตอนที่เปิดเพลงมาได้สักพักแต่พอกลางเพลงเป็นต้นไปเนี่ยเพลงใส่ลูกเล่นมาเยอะมากๆแต่ละคนเนี่ยได้โชว์ของกันเต็มที่ทั้ง main vocal อย่างแทยอนเวนดี้แล้วก็วินเทอร์นะครับถือว่าพ่นไฟ high note สนั่นก็ ad-lib กันสนุกสนานไปเลยแม้แต่ซึลกิกับโบอาเองเนี่ยก็ยังมี part ที่ให้ได้โชว์เสียงอีกนะครับเรียกได้ว่าเพลงนี้แล้วก็โชว์นี้เนี่ยคุ้มหูแฟนคลับมากๆเลยนะครับและตั้งแต่ช่วงท่อน bridge เป็นต้นไปนะครับสำหรับเราเนี่ยมันคือ touch มัน touch แบบ touch มากๆสุดๆไปเลยนะครับส่วนใน part rap เองเนี่ยก็ดีอีกเหมือนกันนะครับโยยอนกับคาริน่าเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆสมฐานะสมหน้าตาของวงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการแรปที่มีเสน่ห์สุดๆไปเลยนะครับทั้งเนื้อเสียงของโยยอนแล้วก็อีก part หนึ่งที่ดีที่สุดเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ break dance นั่นเองนะครับที่ main dance ทั้ง3คนอย่างโบอาโยยอนแล้วก็ซึลกิเนี่ยได้ออกมาวาดลวดลายกันอย่างเต็มที่เลยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับเรานะครับเราคิดว่าเพลงนี้ดีมากๆเลยแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับมันปังไม่ไหวจริงๆสมกับที่รอคอยแล้วก็สมกับที่ SM เนี่ยได้มีการออกมา spoil กันไว้มากๆเลยนะครับสำหรับ Got the Beat นะครับแต่นี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็น Girl Group Unit แรกนะครับจากโปรเจกต์พิเศษ Girls on Top นะครับสำหรับ Got the Beat แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะมี unit ต่างๆนะครับที่รวมเอา Girl Group ของ SM Entertainment นะครับมารวมตัวกันใหม่เป็น unit พิเศษ unit ใหม่นะครับตอนนี้ SM ก็ได้มีการเปิดเผยมาเกี่ยวกับรายละเอียดของโปรเจกต์นี้นะครับว่าไม่ได้มีเพียงแค่ Got the Beat เท่านั้นหลังจากนี้เนี่ยจะมี Girl Group Unit ใหม่ๆเกิดขึ้นในโปรเจกต์นี้อีกนะครับยังไงเนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีวง Girl Group Unit ไหนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาต่อจาก Got the Beat อีกไหมนะครับแล้วก็สมาชิกในวง unit ใหม่นี้จะมีใครกันบ้างนะครับที่เป็นสาวๆในค่าย SM Entertainment นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับได้ดูได้ฟังเพลงนี้กันแล้วหรือยังนะครับสำหรับเพลง Step Back นะครับของ Got the Beat นะครับใครเนี่ยฟังแล้วดูแล้วชอบตรงไหนชอบอะไรกันบ้างนะครับในโชว์นี้เนี่ยก็มาพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยคอนเสิร์ตได้จบลงไปแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ย SM เนี่ยก็อาจจะมีการนำคลิปเนี่ยมาอัพเป็นแต่ละโชว์ของแต่ละคนไปนะครับยังไงก็มารอดูติดตามกันอีกทีนะครับในช่องของ SMTOWN สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับOMK kpop ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาฟังใหม่อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยหากว่าเราอัพคลิปเนี่ยจะได้รีบเข้ามาฟังกันนะครับจะได้ไม่ตกข่าวจะได้มีเรื่องให้ไปเมาส์กับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK kpop เนี่ยก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าOMK kpop จะนำเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับ